ถ้าเขาบอกว่าเลิกกัน เราก็รับไม่ได้ ถ้าเขาบอกไม่มีอะไร เราก็ไม่เชื่อ ถ้าเขาบอกเขาเบื่อเขาอยากมีคนอื่น เราก็โวยวายทำใจให้สบายทำใจให้สงบ แล้วค่อยไปถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นคุณโยมท่านที่รัก คนที่ทำให้คุณเจ็บปวดอย่างมหันต์คนเหล่านั้นเปรียบเสมือนครู เมื่อการเวลาผ่านไปคุณอาจจะลืมครูได้ แต่คำสั่งสอนที่ครูทิ้งเอาไว้คุณไม่สมควรลืม ความรักที่ถูกบังคับอย่างเข้มงวดเนี่ย ดูไปดูมาก็ไม่ต่างอะไรไปจากรองเท้าที่มันคับจนเกินไป เพราะจะทำให้เราเดินไม่สบาย แต่ความรักที่เราปล่อยปละละเลย ดูไปดูมามันก็เหมือนกับรองเท้าที่ใหญ่จนเกินไป ใส่ไปใส่มาเราก็ไม่รู้ว่ามันจะหลุดเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นความรักต้องไม่ตึงจนเกินไป ไม่หย่อนจนเกินไป อุ้ยดำจัง ความรักที่ไม่ตึงจนเกินไป ไม่หย่อนจนเกินไป เปรียบเสมือนรองเท้ายี่ห้อดี เพราะใส่ไปกี่ปีกี่ปีก็ยังมีคุณภาพ เริ่มมีกลิ่นด้วยแต่ว่า สิ่งที่เราได้เห็นในโลกโซเชียลมันคือด้านเดียวในชีวิตเขา เพราะฉะนั้นไม่ต้องอิจฉา ไม่ต้องคลั่งไคล้เพราะยังอีกมากมายหลายด้านที่เขาไม่ต้องการให้เราเห็น เป็นกำลังใจกับทุกคนนะ เข้าใจไหมเข้าใจไหมเข้าใจไหมอยากโกริว สังคมปัจจุบันมักจะบอกว่าการคบใครสักคนให้ดูที่ฐานะต้องร่ำรวย รสนิยมจะต้องสูง และคนที่เขายากจนคนที่เขาลำบากคบไม่ได้หรือ ลองนั่งนึกดูดีๆว่าคู่ชีวิตของคุณเปรียบเสมือนเพชรเม็ดหนึ่ง เพชรมีความสวยงาม เพชรมีค่า และเพชรเป็นที่ต้องการของใครหลายๆคน แต่คุณอย่าลืมนะว่าเพชรเหลี่ยมจัดมาก สักวันหนึ่งเพชรเม็ดนั้นของคุณอาจจะไปอยู่ในมือของผู้อื่นก็ได้ ด้วยความหวังดีจากหลวงพี่กาโตะขวดสีฟ้าฝาสีเหลืองพระฉันได้เณรฉันดีชีฉันได้พุทธาจริงหรือเปล่าถ้ามีใครสักคนพูดถึงเรื่องของเราในเรื่องที่ดี ก็จะมีคนตั้งคำถามขึ้นมาว่าจริงหรือ แต่ถ้ามีใครพูดถึงเรื่องของเราในเรื่องที่ร้าย เขาจะเชื่อทันใดโดยที่ไม่ได้ตั้งคำถามเลยสักคำเดียว เพราะฉะนั้นอย่าเอาความคิดของคนอื่นมาบั่นทอนในการทำความดีของเรา เขาบอกว่าจิตเตนะนิยติโลโก โลกหมุนไปตามความคิดของเรา เป็นกำลังใจให้กับทุกคนจากหลวงพี่กาโตะขวดสีฟ้าฝาสีเหลืองสมล่องกองแกง ถ้าเรามานั่งนึกดูดีๆ ผู้หญิงมันก็เหมือนกับดอกไม้ ส่วนผู้ชายนี่ก็เหมือนกับผีเสื้อ ผีเสื้อต้องการดอกไม้ เพราะดอกไม้เนี่ยมีน้ำหวานที่ทรงคุณค่า และถ้าวันไหนผีเสื้อตัวนั้นเนี่ยได้ดูดดื่มน้ำหวานจากดอกไม้ดอกนั้นจนไม่เหลือสักหยด แน่นอนว่าดอกไม้ดอกนั้นคงหมดประโยชน์สำหรับเขา และเป็นเรื่องที่ง่ายมากที่ผีเสื้อตัวนั้น จะบินหนีออกไปจากดอกไม้ดอกนั้น เพื่อที่จะไปหาน้ำหวานที่แสนมีคุณค่าจากดอกไม้ดอกอื่น
หลวงพี่ผมไม่มีเงินผมท้อผมอยากตายมากเลย
เอาถ้าท้ออยากตายก็ตายสิโย
เฮ้ยไม่ใช่ช่วยดิ
ยามใดที่เราไม่มีเงินตรา แขนขาเรายังมี ตราบใดที่เราหมดเนื้อหมดตัวหลังคาคุ้มกะลาหัวก็ยังมี ที่คิดว่าเราโชคร้ายแต่คนที่โชคร้ายกว่าเราก็ยังมี วันนี้มืดไม่มีหนทาง แต่พรุ่งนี้แสงสว่างก็ยังมี ไม่มีคนที่รักเรา แต่คนที่เรารักก็ยังมี วันนี้อาจจะไม่เหลือใคร ไม่เป็นไรลมหายใจเรายังมี
ขอบคุณมากหลวงพี่
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวโยมเนี่ย โทรศัพท์หลวงพี่
อ๋อโอเค
เนี่ยคนสมัยพ่อมีชีวิตแม่มีชีวิตไม่เคยเอาเงินให้พ่อไม่เคยเอาเงินให้แม่ แต่พอพ่อกับแม่ตายปั๊บเหรียญบาทเหรียญสิบมันถึงจุกเข้าในปากจุกเข้าในปากจุกเข้าในปากอมเหรียญนี่นี้พาไปเผาพอพาไปเผาทีนี้วันเอากระดูกออกมามันเหลือเหรียญร้องไห้กันโอ้ย แม่เอ้ยแม่แกสงสารเรา พ่อแกสงสารเราแกกลัวว่าเราจะไม่มีเงินใช้อาตมาบอกว่าไม่ใช่มันเผาไม่ได้มันเป็นโลหะ ลองเอาไปพันมาจุดดูกินนังวุมเลย
ล้มหรือลุกอย่าไปทุกข์กับชีวิต ถูกหรือผิดอย่าไปคิดแก้ปัญหา ดีหรือแย่อย่าไปแคร์คนนินทา ชมหรือด่าอย่าไปรับให้กลับไป <laughs> ช่วงนี้สนับสนุนโดย เอาเอามาผิดอันนะ
เอาน้ำผึ้งมาขายนะ อันนี้เป็นน้ำผึ้งวัดแท้นะเอามาจากวัดเลยนะของแท้จริงๆแน่นอนนะเอาไปเลยขวดแปดร้อยสำหรับเธอ
หลวงพี่
ทำไม
หกร้อยได้ไหมหกร้อยเลย
หกร้อยไม่ได้
ผมเอาเลยหกร้อย
ตอนนี้มันไม่มันมันต้องสงสารนี่ว่ามันตอนนี้มันมันต้องแปดร้อยจริงๆเพราะน้ำตาลมันแพง